สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะตอนนี้เราจะมาชวนคุณผู้ชมดูตรงนี้ครับ เรื่องสำคัญของ Samsung Galaxy S21 Series 5G ครับ ตรงนี้ฮะเป็นตัวที่ท็อปที่สุดครับ ราคาตั้งอยู่ตอนนี้คือ 45,900 ที่ RAM 16 ROM 512 GB ฮะเราจะมาทำการทดสอบในส่วนของกล้องนะฮะซึ่งเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ที่คนส่วนใหญ่ใช้ในการตัดสินใจว่าจะซื้อโทรศัพท์มือถือสักเครื่องเนี่ย 45,900 เนี่ยกล้องได้อะไรมั่งฮะวันนี้เราจะมารีวิวเฉพาะในส่วนที่เป็นรูปถ่ายนะครับ หากว่าเราดูในกล้องที่เป็นรูปถ่ายฮะเราจะพบว่าเราสามารถจะถ่ายได้ถึง 4 แบบครับ นั่นก็คือ Ultra Wide ตรงนี้ฮะ Ultra Wide อยู่ที่ 12 เมกะพิกเซลที่ f 2.2 ครับ ในขณะที่โหมด Wide ธรรมดาหรือโหมดปกตินะครับ ผมจะได้ขนาดไฟล์ที่ 108 เมกะพิกเซล f 1.8 และมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือระบบกันสั่นครับคุณผู้ชมฮะ และอีกระบบหนึ่งคือ tele ฮะ tele มี 2 แบบนะ tele 1เนี่ยจะอยู่ที่ 3 เท่าครับคุณผู้ชมครับผม จะได้ขนาดไฟล์ที่ 10 เมกะพิกเซลครับ f 2.4 และมีระบบกันสั่นในขณะที่ตัวสุดท้ายเลยนะฮะ tele 10 เมกะพิกเซลครับที่ f 4.9 f แคบมากๆฮะซูม 100 เท่าครับ และมีระบบกันสั่นฮะนี่คือในส่วนของการใช้กล้องถ่ายรูปครับผมมีทั้งหมดอยู่ 4 ระดับให้เราเลือกใช้ครับ การใช้ในส่วนของ 10 เท่าและ 3 เท่าตรงนี้หลายๆ คนกังวลว่าเฮ้ยพอใช้ซูมมากๆเนี่ยและภาพมันจะสั่นนะฮะไม่ต้องกังวลนะครับ ตอนนี้ฮะ Samsung S21 นะครับได้จัดการระบบกันสั่นมาให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราจะรีวิวกันในโหมดต่อไปครับ แต่ตอนนี้ฮะที่อยากให้ดูตัวนี้ก็คือ เราสามารถที่จะซูมได้มากขึ้นไปอีกนะฮะ30 เท่าครับผมและ 100 เท่าครับ ซึ่งการซูมตรงนี้น่าจะเป็นการซูมในระบบดิจิตอลแล้วครับไม่ใช่ optical หากว่าจะแยกในส่วนของ optical และดิจิตอลคืออะไรฮะ optical ก็คือการซูมโดยการใช้เลนส์ในการซูมครับแต่ขณะที่ดิจิตอลเนี่ยใช้วิธีการขยายภาพที่มีอยู่แล้วครับผมนี่ก็เป็นสาระสำคัญที่ใครที่กำลังมองหาในส่วนของรูปถ่ายนะฮะอยากจะได้กล้องสักตัวหนึ่งนี่ครับผมว่า ลองมาดูไอ้ Samsung S21a ตรงนี้ดีไหมผมลองเลยนะ ทั้งระบบกันสั่นในส่วนของการถ่ายวิดีโอและการถ่ายภาพนิ่งอ่ะมันแจ่มมากๆเลยฮะ อันนี้เรารีวิวเฉพาะในส่วนกล้องหลังก่อนเนาะมันจะมีรายละเอียดที่เราเลือกนะ จะเอาแค่ 0.6 เท่า 1 เท่า 2 เท่า 4 เท่า 10 เท่า 30 หรือ 100 ก็มาเลือกเอาตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจากการใช้ 100 ฮะเขาจะมีอยู่โหมดหนึ่งตรงนี้จำไม่ได้แล้วเรียกว่าโหมดอะไรนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ครับเขาจะทำการล็อกภาพให้กับเราได้ครับ เพื่อลดการสั่นของภาพนั้นที่เกิดขึ้นให้กับเราครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญในการที่เราจะเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือในระดับเรือธงราคา 40,000 กว่าตรงนี้ครับ แล้ววันนี้ฮะต้องขอขอบคุณ CSC เชียงรายมากๆฮะร้าน CSC สาขาโลตัสแม่สายเชียงราย แล้วก็คนนี้ครับน้องเจนนะฮะใครมาที่นี่สนใจ Samsung Galaxy นะครับทุกรุ่นนะฮะติดต่อน้องเจนได้ที่นี่ทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ